Okay, let's go.
เออ
ลงมายัง ไม่กดหรอกเอ้ามึงกูบอกรอคนไม่ได้ยินได้หรอ แป๊บนึง หนึ่งสอง สาม กี่วิละ5 6
ยัง
7ติดละ เจอกัน ไม่เจอเลย
นี่มันบอกอยู่มันบอกอยู่
อันนี้ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มันบอกอยู่บอกอยู่เนี่ย
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลยใครมีใครเปิด คลิปยัง ถูกแล้ว แมวใครแมวใครโอ้ย แบง แมวมาไงอ่ะ ไอ้ยังบอกให้ใช้คิวเรา
ตายแล้ว
มึงโกไม่เอาป้อมเดี๋ยวไม่เกิดกันเมื่อน้อย อยากจัง
หัวแตก
โอ้ โห
All right, let's move out.
มึงโกบอกป้อมอย่าพึ่งป้อมแม่งยิงกูตาย แมวไม่ได้เปรียบ
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้ว
ไอ้แสนศึกกับแสนศึกอยู่ข้างบนน่ะ โบ๊ะ
ระเบิดฆ่าตัวตายเลย
แม่งโง่ ถ่ายคลิปมันเหรอ ได้ไม่ยิง ไอ้เหี้ยนั่นไม่เข้า
All right, let's move out.
มาแม่งรออะไรไม่รู้
เออมันทำอะไรกันวะ
ไม่รู้มัน
Headshot.
ฮะ
แค่นี้ก็ชนะ
แสนเสือก
เราจ้าเราจ้าวอร์แกนกันอยู่ไหม
สาม โอ้ยนี่ไงกูชอบเลยตรงเนี้ย
ฮัลโหล
มีหมดเลยหมด ส่วนมึงเล่นอันตีอะไรกูทำไมวะ
ไม่ได้วอร์ ทำอะไรอยู่
ไอ้พวกมึงเองพวกมึง
วอร์มปะ วอร์มอยู่ปะ <coughs> เดี๋ยวพาเพื่อนไปวอร์มด้วยคนเนี่ย
แกะเลยแกะเลยแกะมา
ฆ่าเลยได้ปะ
เฮ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแก
Chain headshot.
โอ้โห อยู่พื้นไง
ก็
พื้น
All right,
บอกไม่ให้
ทำไม
let's move out.
ยิงไง ไม่ยิงก็ไม่ยิงไง
อ๋อ เอาอยู่แล้วล่ะแมวอ่ะ ตายมึง โอ้โหยิงด้วย
อยู่บน
ตายเลย
อยู่บนอ่ะบนบีบนบีเลยบนบี
Bomb has been planted.
วางแล้ว แล้วก็ขึ้นไปใหม่มันก็ขึ้นไปใหม่
น็อต น็อต
ฮะ
มีคนมาแล้ว
Headshot. Bomb defused.
หนึ่งดาวครับ
Mission success.
เจมบอล
Okay, let's go.
เออมา
Bomb has been planted.
เฮ้ยวางแล้ววางแล้วแม่งขึ้นไปแล้วแม่งขึ้นไปแล้วเฮ้ยเฮียแม่งวาร์ปอย่างไวเลยแม่งฟุบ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  แม่งวาร์ป ปุ๊บแม่งบีปุ๊บ
มีที่ว่างปะ
แม่งขึ้นไปอะ
อย่าไม่เอา ไอ้เดี๋ยวไปแก้วยากจัดอ่ะ หน้ามึงไง
Okay, let's go.
ยิง 90อ๋อมีซับด้วยอะไรวะ ทีมคุณเดิมๆเนี่ย เกือบตีเหม่ออ่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ย แม่งอย่างไวเลยแม่งวางบี
กลัวกามาก่อนเริ่มแรกอะรู้ว่าสูตรมาทีเดียวนะ
กูยังเดินไม่ทันเลย นู่นข้างบนหัวบนหัวบนหัว
Headshot.
เออ กูเลยจบเลยอ่ะจบเลย
กู ดิ เฮียอย่ายิง
Chain headshot.
ยิงไม่ตายเลย
มึงเคยเห็น93ตัวแล้วแม่งไม่ ยังนะยิงเดิมๆอยู่วะ เรื่องเดียว
All right, let's move out.
เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งอย่างไวเลยขอดูได้ป่ะขอดูมันได้ป่ะ ขอดูมันได้ป่ะ เย็ดแค่เย็ดแค่มันก็เหมือนเฮียนะเว้ยมันแบบแม่งวึบแม่งวึบเหมือนมัน กดชิปเปล่ามันกดชิปลงดินเปล่าเอแล้ว
แป๊ะแป๊ะตามมา
วางเอาวางเอแล้ว
Bomb has been planted.
มึงอะไรกันละ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปใหม่เฮ้ย
โอเคโอเค
เหี้ย เรียบร้อยเอ้ยขึ้นไป
Headshot.
เออ
Bomb defused. Blue team win.